แบบนี้บูดไหม ผู้ปกครองอึ้ง นมโรงเรียนที่ลูกกิน สภาพสุดสะพรึง ทั้งที่ยังไม่หมดอายุ เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่ง ได้มีการโพสต์เตือนภัยผู้ปกครอง ให้ระมัดระวัง โดยเป็นภาพนมโรงเรียนที่ควรจะเป็นของเหลว แต่เมื่อตัดกล่องเทออกมาดู กลับพบว่านมจับตัวเป็นก้อนข้นๆ คล้ายเต้าหวยเละๆ ซึ่งได้ตัดดูห้ากล่อง เป็นเหมือนกันทุกกล่อง อีกทั้งลูกยังบ่นว่าปวดท้องทุกวันด้วย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการกินนมโรงเรียนหรือไม่ จึงแนะนำให้ผู้ปกครองตรวจสอบดีๆ ซึ่งนมดังกล่าวนั้นเพิ่งไปรับมาจากโรงเรียน และข้างกล่องยังไม่ถึงวันหมดอายุ